ฮันแน่ ทุกคนเคยสังเกตไหมว่า ใต้คลิปสั้นหรือคลิปยาวของเราทำไมมีข้อมูลเชิงลึกและโฆษณาในบางคลิป และในบางคลิปทำไมมีแค่คำว่าดูข้อมูลเชิงลึกเฉยๆ แต่ไม่มีคำว่าและโฆษณา คลิปนี้อุ๋งอิ๋งมีเทคนิคและคำแนะนำดีๆมาฝากจ้า
เดี๋ยวเราไปเช็คกันเลยนะคะ เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะคะทุกคน หลังจากนั้นก็จิ้มเข้าไปเลยค่ะ แล้วไปเลื่อนหาตรงที่เราโพสต์เมื่อกี้นะคะ เมื่อกี้อุ๋งอิ๋งได้โพสต์คลิปมังคุดลงไปนะคะ เทคนิคการดูการเก็บมังคุดนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ จะมีคำว่าดูข้อมูลเชิงลึกและโฆษณานะคะ แต่จะมีบางคลิปที่มีข้อมูลเชิงลึกอย่างเดียวไม่มีคำว่าและโฆษณา เพราะอะไร วันนี้อุ๋งอิ๋งมีคำแนะนำและเทคนิคดีๆมาแนะนำนะคะ เราเปิดเข้าไปดูเนื้อหาในคลิป เห็นไหมคะ อุ๋งอิ๋งนั่งอยู่บนกิ่งไม้แล้วคาดว่ามีความน่าจะเป็นเกี่ยวกับความรุนแรง หรือเกี่ยวกับความเสี่ยงในการในด้านอุบัติเหตุนะคะทุกคน นี่แหละค่ะเห็นไหมคะ นั่งบนกิ่งไม้ค่ะ ต่อมาคลิปที่ลงใกล้เคียงกันก็คือคลิปเทคนิคการเก็บมังคุดนะคะ เห็นไหมคะทุกคน จะมีคำว่าข้อมูลเชิงลึกและโฆษณาอยู่นะคะทุกคน เมื่อกดเข้าไปดูเนื้อหาหรือข้อมูลเชิงลึกต่างๆ จะมีกราฟิกต่างๆ และมีโฆษณาด้วยนะคะทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะ สังเกตได้ง่ายๆ อุ๋งอิ๋งได้ทำการวิเคราะห์และทดลองคลิปขึ้นต้นไม้และมีความเสี่ยงด้านอุบัติเหตุหลายครั้ง ทราบว่าจะแสดงข้อมูลเชิงลึกอย่างเดียว ไม่มีโฆษณานะคะทุกคน เราสามารถเช็คได้ด้วยตัวเราเองนะคะ วิธีการรีเช็คอีกอย่างหนึ่งก็คือนำโปรไฟล์ของเพื่อนหรือของแฟนหรือคนในครอบครัวมาเช็คดูว่ามีโฆษณาแปะที่คลิปเราหรือไม่ เห็นไหมคะ คลิปที่ขึ้นต้นไม้ต้นทุเรียนไม่มีโฆษณาแปะเลยสักตัวค่ะ นี่ค่ะ ก็สรุปได้ว่าคลิปนี้คลิปขึ้นต้นไม้ขึ้นต้นทุเรียนมีความเสี่ยงเกี่ยวกับอุบัติเหตุ และมีความเสี่ยงเกี่ยวกับความทารุณหรืออันตรายต่างๆ ก็ไม่สมควรที่จะลงนะคะ หากทุกคนเจอแบบนี้ก็ให้ลบออกได้เลย ถ้ามีคำว่าข้อมูลเชิงลึกอย่างเดียว ไม่มีคำว่าข้อมูลเชิงลึกและโฆษณา ลบทิ้งได้เลยนะคะทุกคน อุ๋งอิ๋งจะลบคลิปนี้นะคะ คลิปขึ้นต้นทุเรียนนะคะ เลื่อนเข้าไปจะมีเพียงแค่คำว่าดูข้อมูลเชิงลึกนะคะทุกคน อุ๋งอิ๋งจะลบคลิปนี้ออกนะคะ คลิปขึ้นต้นทุเรียนนะ การลบก็ไม่ยากค่ะ เข้าไปที่หน้าโพสต์ที่เราโพสต์ได้เลย เห็นจุดสามจุดขวามือไหมคะ กดจุดสามจุดเลยจ้า
จากนั้นกดรูปถังขยะคำว่าย้ายไปที่ถังขยะนะคะ จากนั้นลบออกจากทั้งสองแพลตฟอร์มได้เลยค่ะทุกคน
ระบบก็จะทำการย้ายข้อมูลไปที่ถังขยะเก็บไว้ประมาณ สามสิบ วัน ระบบถึงจะลบให้นะคะ แต่ถ้าเราอยากลบเองให้เข้าไปที่คลังนะคะทุกคน เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ เสร็จแล้วก็จุดกดจุดสามจุดข้างขวามือนะคะ กดคำว่าคลัง เสร็จแล้วก็กดเข้าไปที่คำว่าถังขยะ แล้วก็จะพบเนื้อหาที่เราลบเมื่อกี้ค่ะ แล้วก็ลบทิ้งได้เลยนะคะ ง่ายนิดเดียวใช่ไหมล่ะ ลองไปทำดูนะคะเพื่อนๆทุกคน จากนั้นเราก็กลับมารีเช็คว่าคลิปที่เราลบไปหายไปหรือยัง นี่ค่ะ คลิปขึ้นต้นทุเรียนหายไปแล้ว